สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่ครับพี่น้อง เวทีเฮาก็ตั้งแล้วพี่น้องบ่าวตุ้ยก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วพี่น้อง สวัสดีครับแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
เก็บ นี่
อืมเอาจัดเด้อเฒ่าเด้อจัด เดี๋ยวจะไปหาลูกเต้าเล่าด่าก่อนลูกสาวมา ว่าเข้ามาผู้ใดห้องใส่ได้ครับงาน มาแล้ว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  เฮ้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 ลูกสาวมาแล้วครับ ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อย สวัสดีครับแอดสวัสดีครับหยก สวัสดี
กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าเป็นยังไงลูกบ่สบายกลับมาแล้วบ่ คือว่าบ่สบายเป็นไง ฮะ
เอาพูนพูนพ่อพูนพูน
อ๋อ เออน้องหยกยโสธรครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวได้ลูกแป๊บหนึ่ง
กลับมาแล้วค่ะ
เป็นไงลูกคือว่าบ่สบาย
บ้านผู้ใด
กลับมาแล้วค่ะ
โอเคยัง
โอเคแล้วค่ะ
ไปเกาหลีมา
เนาะ
ไปเกาหลีมา ไปทำศัลยกรรมมา
นึกว่าจะไม่มาแล้ว
กลับมาอยู่ค่ะแม่
บ่มาไหนลูกสาวข่อยแม่ ลูกสาวข่อยแม่
มีเมียได้เหรอ
มีแล้วหลายคนด้วย
เบียร์ มันบ่เห็น
นี่ครับพี่น้อง เป็นยังไงลูก
มา
ไปนอนอยู่จักมื้อ
นอนอยู่โรงพยาบาลสามมื้อค่ะ แล้วก็กลับมาพักอยู่บ้านอีกสามมื้อค่ะ
คือว่าบอกว่าเกาพ่อเนี่ย แต่พ่อไปให้กำลังใจเด้ล่ะ
แม่นค่ะ เห็นอยู่ค่ะเห็นพ้อในเฟซ
เอ้ ยสำเร็จสักหนึ่งพ่อบริเขาง่ายๆเด้ อันนี้มา อันนี้มากับไผเนี่ย
มากับแม่ค่ะ
แม่ใส่เอื่อย บ่บอกก็ฮู้ดอก อยู่ไกลกันบ่จากนี้
อยู่นี่ อั่น ห่างจากนี่สามสิบสามโลค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
แม่คือยังงามอยู่เนาะ
เบียร์
แม่คือยังงามอยู่เนาะ
เบียร์
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากกินอย่างคะ
เบียร์
อันใดพ่อ
ตั้งแต่แถวหน้านี้รู้สึกว่าไม่คุยกับพ่อเลยนะ
อุ้ย
เดินผ่านพ่อใหญ่แล้วตอนนี้
คุยอยู่
อิง พ่อแรงมากเลยนะ
ยิ่งขึ้นเนาะเวลาได้
เออเออ
เดี๋ยว
เต้นแถวหน้าเนี่ย
โทรหาบอกไม่คืออยู่บ้านอยู่
โทรพโนหาหนีมา
เออ
อยู่บ้านตัวว่าวันที่สิบหลังวันที่สิบห้าสิกลับไป
เดี๋ยวจังโซกันมาหนึ่งให้พ่อถามไทยก่อน เรารู้สึกว่าแถวหน้าแบบนี้ นะ เอาใหญ่นะอืม
คุยน้ำพ่ออยู
อื่ มนี่ครับพี่น้อง
กลับมาคิดได้แล้วค่ะ
เอาบอกให้ฟังดู เป็นยังไงอาการป่วยการป่วยเป็นยังไง เป็นไข้บอกไงรอดเป็นไข้นัก
ไป แม่นค่ะ เป็นไข้หนัก ไข้สูงแรงแล้วก็มันเมื่อยค่ะ
อืม
แล้วหมอก็เลยให้ไป
อืม
ตรวจโควิด
เออ เออ
ก็เป็นสองขีดค่ะ แล้วบัด
มันบ่แม่นโควิดดอกเขาเอิ้นเป็นไข้หวัดใหญ่ซื่อบ่มีโควิดโคดากดอกเออ
นั่นล่ะแม่นค่ะ มันเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเปิดรังอะไรยัง
แล้วบัดนี้ก็ไปเจาะเลือด
เออ
แล้วก็คุณหมอก็ไป
เออ อืม
ตรวจไหมคะว่าเป็นหยังก็ว่าเป็นติดเลือดอั่นติดเชื้อในกระแสเลือด
เอาลงเลยเด้เธอ เอาลงเลยดิ
อ
กับแบคทีเรียอิหยังนี่ล่ะค่ะอาหารนำ
ืม โอ้เสียเวลาซื่อๆอืมโรคกันว่าง่ายขึ้น
เชื้อไวรัสแม่นค่ะ แม่น
ความสะอาดโรค
แม่นค่ะ กับอาหารการกินนำค่ะ
โรค โรคนี้เกี่ยวกับความสะอาด นี่ บอกเลยเบิ่งเบิ่งตัวอย่างแม่ตายเป็นตัวอย่างนี่นี่ความสะอาดนี่ต้องยกให้เขานี่ต้องแบบนี้นะลูกเด้อ เศร้ากระซักแรกกระซักตรงนั้นนี่เดี๋ยวเพราะว่าแบคทีเรียนี่
โอ้ยขนาดซักดูดูกันยังป่วยคือกันเหรอ
ต่อย บ่บ่ปานนั้นดอกต่อยรักษาส่ำใดถ้าเราบ่ดูแลความสะอาดก็คือเก่าลูกอีหลีเขาจึงว่าผมบ่หวีจุดๆๆบ่ล้างนั่นแหละ
เออเออจื้อ
อืมต่อยตัวนั้นนะลูกเด้อรักษา
จื้อจื้อจื้ออ้าวแม่
คือเอา
เซนเซอร์
อ๋อเซนเซอร์
เออ รักษาความสะอาดเฮาเขาเป็นแม่หญิงเขาโดยเฉพาะนั่นบัดนี้ก็มาแล้วก็สู้ตัว
ค่ะ แม่นค่ะ กลับมาสู้ต่อ
ต้องเป็นตำนานแหมต้องแบบปิดฤดูกาลแล้วเย้รุ่นรุ่นนี้ว่าซั่นเหลือเป็นรุ่นพี่เขาตัวเนาะเนาะอันนี้ก็เป็นรุ่นป้าเขาตัว
อุ้ยพ่อ
รุ่นแม่รุ่นแม่
เอ
เกือบเอา
อ
เกือบเอาบ่ได้ไหมค่ะ
<laughs>
เกือบเอาบ่ทัน
เออ คือว่า
เมื่อยแฮงค่ะ
เป็น เป็นเป็นหนักเลยค่ะ
อื ม
เป็นแบบ
บ่
ทิ่มขาทิ่มแข้งแบบอัน
อืมแม่นบ่แม่นอเซาะแม่บ่บ่
อันนี้เลยแม่ไปเก็บเสื้อผ้านี่แม่จนไห้
แม่นอ้อนแม่บ่
มันบ่แม่นอ่อนแล้วค่ะเหมือนแบบบ่ไหวอีหลี
อื ม แล้วไป
แตงโมแตงโมก็ลาไปรักษาตัวอยู่พ่อ
บ่สำบายหลาย
สี่วัน เกลือแร่ต่ำ
ต้องผ่านนะลูกนะชุดพวกเองต้องผ่านให้ได้ต้องให้ลบคำสบประมาทให้ได้นะเพราะว่า
ผ่านอยู่แล้วพ่อจบฤดูกาล
พ่อสัมภาษณ์ใครน้อยลงน้อยลงน้อยลงทีละ
แต่ว่ายังอยู่
บ่เอาเด้อ ต้องผ่านต้องผ่านจังได๋ก็เอาน่ะมันต้องมีฮอดยามเฮาอยู่ดอกเนาะเพลงก็เปิดยาม <laughs>
หอดยามเฮา
แต่ก่อนนี่แหละปัญหาพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดหมู่ว่าซั้น
บ่ บ่เอาอันผู้แม่นี่ก็ว้ายรู้จักบ่าวตุ้ยเสยแล้วนี่ฮู้เลยนี่
แม่เพิ่นเป็น
โอ
เอฟ ซี พ่อค่ะ
้เอฟ
อื
ซี ตั้งแต่แรกแรกเลยค่ะ
ม
รู้หม
แม่นบ่
ดซุคน
อืม
อั่น เบิ่งหลายหลาย เบิ่งตั้งแต่แมวล่าตั้งแต่
เบิ่งแต่แม่ล่ะเห็นตัวจริงข่อยจักเทื่อแล้ว
เออ เห็นตัวจริงก็ มื้อพาลูกไปสมัครอะค่ะ
โอ
ขี่รถไก้ล
คือบ่ทักทายข่อยนะ
อั่น ก็ได้ยกมือไหว้กันอยู่ค่ะ
เออบ่าวตุ้ย
ก็จะบ่หั้นบ่ได้คุยกันค่ะ
บ่ยิงเด้
มื้อนั้น
บ่าวตุ้ยบ่ยิงเด้
อั่นตั้งแต่บอสโจเพิ่น
ดี
อั่น อิหยังเกาะ กางผ้าเฮ็ดตีมะลองป่องแป่งตั้งแต่
โอ้
พู้น
เจ้าติดเจ้ารุ่นแรกๆตัวนี้
แม่นค่ะอั่น
ส่งหยุด
รุ่นตัวยงตัวนี้
อิหยังเกาะ อั่น
ให้ไป
คอนวอยก็เจ๊กร เจ๊ฮุมพ่อใหญ่
เหลือบ่กี่บ่ไอ้อันนี้ยังบ่ปานใดเหลือบ่กี่คนพุ่นน่ะหกเจ็ดคนที่เอาง่ายคือ
โทรมาตอนสกาวถามเลย
ข่อย ในโทรศัพท์จังได๋น่ะตัวจริงอันนั้นนี่แหละบ่ต่างกันดอกข่อยบ่ยิงไว้ง่ายๆสบายๆ
ตัวจริง ตัวจริงหล่อกว่าในนี่ อันนี้ค่ะ <laughs> ใน YouTube อีก
จักบาทใจน่ะ จักบาทล่ะจักบาทใจมาเนี่ย
งามไหมพ่อ
เสี่ยนนท์ก็หล่อกว่า
จักบาท
เอ่อ ตัวจริงก็หล่อกว่าอยู่ใน
เออบ่จักบาทที่เว้าบางใจมานี่จักบาทเลี้ยงน้ำข่อยในแก้วนึงบ่มีเงิน
เอาจั่งซี้ซะค่ะ จ่ายค่ารถซะ ค่าเหมารถมาซะ
บ่บ่มีเงินบ่บาทเลยเอานี่บ่มีเอาให้เบิ่งนี่
ข้ามเอานั้นแม่ค่ะ
ให้เบิ่งบ่มีพอบาทเหลืออยู่เจ็ดบาทเอาเว้าตรงเหลืออยู่เจ็ดบาทเนี่ยเอาเอาจริงๆภาระหนี้สินเยอะมากบอกไว้เลยต้อง
แม่ แอล อี ดี อะยึดหมดบ่ค่ะ
บ่แม่นครับบ่บ่ภาระหนี้สินครับเฮาแฮ่งได้เฮาก็มีผมเป็นเฮือนผมเฮ็ดเฮือนทีเดียวสี่สี่หลังหมดเลย
ป๊าด
เออเป็นรีสอร์ทนะ
โอ๊ยนี่
เป็นรีสอร์ทน้อยแบบ
คนบ่อึดเงินเนาะ
โอ้สาธุสาธุสมพรปากด้วยสาธุ
แม่นตั่ว อ้าว ถ้าบ่มีเงินมันจะเฮ็ดบ่ได้เดะเนาะ แม่นบ่
บ่แม่นผมผม
เออ ได้แต่คิดซื่อซื่อเดะ
ผม ผมแค่คิดซื่อๆผมแค่คิด
นี่ได้เฮ็ดแล้วว่าได้เฮ็ด แสดงว่า
แค่คิดซื่อๆ
รวยจริง
เทพื้นเทพื้นซื่อๆ
เอ้ย รวยรวยรวย คนรวยอะ
บัดนี้เป็นลูกสาวให้นำบ่เอาเว้ากันจักหน่อยดู
โอ๊ย ไห้ค่ะ ไห้มื้อนั้น หมอว่าไปเก็บผ้าเก็บแพรมาอยู่นำลูกเด้อว่าซั้น
อืม
มานอนเฝ้าลูกเพราะว่า
บ่ได้มีไผบัดนี้อยู่กันสองคน
อยู่สองคนค่ะ มีกันแค่
เอื้อยน้องบ่มีอีหลีบ่แนวข้อยสัมภาษณ์บ่
สัมภาษณ์นั่นคือเพิ่นมีเอื้อยอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นตายตั้งแต่สามปีครึ่งค่ะ
อ่าคอยถามเราตอนเนาะอื
ค่ะ เพิ่นเสียตั้งแต่สามปีครึ่ง
ม
บ้านว่าบ่มี บ้านอาจารย์สุขุมนั่นก็เลยรับเป็นลูกรัก เพิ่นลิโตนชาตินั่นน่ะ
อืม อันนี้อาจารย์สุขุมรับเป็นลูกฮักผมรับเป็นลูกสร้าง
เอาพ่อ
โอเคบ่
ก็สิรักคือกันตั่วเนาะ
บ่บ่ฮักดอกสร้างซุมนี้นี่เดี๋ยวตัวแม่แห้งสร้างนี่
เอา หูว่าสั่ง
สร้างเบิดนี่อันนี้แห้งสร้างนี่นี่
เนี่ย
อันนี้ตัวสร้างเลยตัวมือนี่โอ้นี่ครับนี่เขาเรียกว่าน้องเบียร์เนี่ยพัฒนาเนี่ยเขาเรียกมาจากจากแถวหน้าหน้ากองครับจนมาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆตอนนี้เป็นแถวหน้าระระดับโอ้
แบบ
ระดับโก
ยัง
เอาเอาเอา
อินเตอร์แล้ว
เป็นตัวแม่แม่เป็นตัวแม่
ตัวเมื่อตัวเมื่อให้หน่อยตัวเมื่อเอาตัวเมื่อให้เอาอันนี้อันนี้
ยังลกลนอยู่คือเก่าอยู่
บ่นี่ยอมรับดียิ้มเต้นนี่ครับนี่ตัวอย่างที่ดีครับนี่เบาดีหน้านี่เป๊ะเวอร์บ่มีหยือจ้ะ
บ่ยื้อ
บ่หยือบ่หยือเลย
บ่เคยเห็นหน้านางยื้อจักเทื่อเลยค่ะ
เออไม่หยือจ้ะ
บ่หยือบ่หลอกเลย
แต่เขานี่มีแต่ยื้อก็ยื้อ
เออ เออ
อันนี้ดังโลก
ย่างนี้ไปก่อนมู
อันนี้ลอกทุกอย่างครับหนังก็ย่วยครับผู้เฒ่าคือว่าหลายๆเลย
เป็นหวัด ยังยังเด้พ่อบ่ย่วยบ่ย่วย
เออ เอาจังไหนก็ดีใจน้ำอีหลาเด้อดีใจน้ำดีมันหมานเพราะว่ามาอยู่น้ำกันเพราะว่าจังไหนก็อยู่เป็นรุ่นแรกมาน้ำกันกับอันนี้อันนี้เห็นไหมนี่ไล่ไปทางไหนก็บ่ไปเด้อนี่
ฝากดูแลนำแหน่เด้อ
บ่ไปค่ะบ่ไป
อืม
พ่อตุ้ย
บ่ไป
ใช่ครับ
ฝากดูแลนำแหน่เด้อค่ะ
โอ้ผมก็เบิ่งเบิ่งนะแม่เลย
ค่ะ บ่ให้ออกง่ายดอก เพิ่น
บ่บ
มักหลายเพิ่นว่าอยู่นี่
่ เบิ่งซ้ำเบิ่งได้แม่
เห็น
บ่บ่เคยเบิ่ง
เห็น วงอื่นก็บ่ประทับใจเท่าวงนี้
อื
ก็เลยอยากให้ลูกมาอยู่วงนี้
ม
เพราะว่าเบิ่ง
อืม
YouTube ของหมดทุกคนเลยค่ะ
พอมันรอ
เห็น
พอมันรอใช่ป่ะ
เห็นแบบว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินจั่งใดน่ะ เลยอยากให้ลูกมาอยู่วงนี้
บ่แม่นดอกพอมันรอ
แม่นแม่นอยู่ค่ะ อันนี้ความจริงค่ะ <laughs> ความจริงค่ะ
<laughs> อยู่เป็นนี่แม่นี่ เอามาเอามาหวดซีบน้ำน้ำปีหนามาเสียบขนจะไปให้มันแล้วไป
หมอลำเก่าได้เหรอพ่อ
แม่เคยเป็นหมอลำ
อันหูหูเบิดยังจะบ่หอดเวลายังบ่หอดเวลาให้เราแสดงเดี๋ยวแม่พญาตกงาน
เออ
ดูแลเบิดเลยครับโดยเฉพาะนี่ครับแต่เพิ่นฮะคือว่าช่วงนี้เพิ่น
เอาแนวใดอีก
เอาแม่แม่นั่นนี่
แนวใดอีก
โลกนี้สีชมพู
อ๋อเอา
โอ้ยบ่มีเด้อพ่ออย่าหาว่า
บ่เป็นหยังดอกตัวมันสี่สี่สิบแหละ <laughs> บ่เป็นหยังดอกไงเพราะตายเลยยังเอ็ดโลดเพราะว่าอันนี้คือเด็กน้อยชนิดบ่ได้ดอกบอกว่าคอยบอกว่าให้มาหาเงินบ่ได้มาหาผัวมันเถอะหาผัวคือมาก่อข่อยก็เว้าดีความจริงเขาเว้าดี
บอกอยู่ค่ะว่า
อืม
อั่น เอาเงินมาฝากแม่เด้อลูก
อืม
บ่ต้องเอาผัวมาฝากแม่ว่า
เอ อเนี่ยจับมือแม่คือข่อยฮักแพงคือลูกเต้าเพราะว่าหยังเพราะว่าเด็กน้อยมันแค่สิบแปด
แม่นแม่นแม่น
สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าซ่านี่ช่วงนี้ต้องหาเงินอะไรอย่างสาวน้อย
หาเงิน ว่าแต่มีเงินแล้วบ่อึดผู้สิมามัก
อืม เดี๋ยวพ่อหาผัวนะอีดีอันนี้คือกัน
ค่ะ
เออไม่ไรกันเศร้าจะเฝ้าต้องหาเงิน
โอ๊ยแต่มาอยู่นี่หนูบ่ทันได้
นั่นแหละจะเฝ้าเลยเพราะว่าพอเบิ่งอยู่พัฒนาสุดตัวนี่สุดยอดจาก
ค่ะ
โอ้แถวหน้าเหลือเสื้อนี่บ่ขึ้นว่าฝันไว้เบียร์ที่แถวหน้า
ตัวแม่
อันนี้คือไม่ได้ว่าอันนี้ด้อยนะแต่คือแบบความตั้งใจและความอันนั้นเขาดีไหมต้องให้นางนะอันนี้ยอมรับเลยนะไม่มีการอิจฉาเนาะ
บอค่ะบอ
จริง
โอ้ยเห็นนั่น
นี่เสียสุดใจมือนั่นที่ว่า
แมน
นางอยู่น้ำกัน
ดีใจ
อืม
เบียร์เบียร์
นำนำลูกลูก
เบียร์
แมน
นั่นหลุนอยู่สิ
แมนครับเอ้าจังไดก็
อีหลาลุนสิ
โยกยโสธรมาแล้ว
แม่ค่ะกลับมาแล้ว
สบายใจได้ป่ะนี่เอฟซุง เอฟซีเพิ่นก็
มีแต่คนทักมาถามค่ะ
เอาช่องฝากช่องดู
ขอฝากช่อง YouTube อ่านหยกประภาดาลำเพลิน
อืม
Official นำแหน่เด้อจ้าเด้อค่ะ
อืม จังไดก็สู้ๆลูก
ก็ คนติดตามเพิ่งห้าพันสี่ค่ะแต่ก็หลายแล้วค่ะ
บ่เป็นหยังไปเรื่อยๆ
ใช่แม่นค่ะ
ถ่ายไป เมื่อละคลิปสองคลิปสามคลิปตามพี่บ้าเฮาแหละเอ็ดไปโลดลูก
ถ่ายไปค่อยค่อยเฮ็ดไป แม่นค่ะ
เพิ่นบ่มักแนวดีตัวลูกมักแนวบ้าๆหลุดโลกพุ่นตัว เออแต่หาจังได๋คิดดีทำดีอย่างพ่อที่บอกเสมอนั่นแหละเห็นบ่แล้วบอสโจเนาะอย่างบอกพ่อที่บอกว่าคิดดีทำดีเห็นบ่สิ่งดีๆตามมาเห็นบ่ดูตัวอย่างอันนี้บ่ได้ยกว่าน่ะดูพี่ส้มป๊อกเห็นไหม
แม่นค่ะ
ปังปุริเย่เห็นไหม
ปังแบบปังเลย แม่นดีใจนำอีหลีค่ะ
อืมแล้วอย่าลืม
หลานเบิ่ง YouTube
มื้ออื่นนะจ๊ะ
เพลง
เพลงนะครับเก้าโมงเช้านะจ๊ะเก้านาที
เอาบ่แฟนสิเป็นให้เออของพี่สมปองสิเป็นให้
เออน้องสิเป็นไหนฝากกันนะฝากดูฝากดูน้องส้มป๊อกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แม่นพี่เลา
เออ
อ๋ออ๋อเอาส้มปอกโคเวอร์นะแม่นบ่
ตอนนี้ลง teaser แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าฟังกันฟังเพลงแล้วก็ไปสึกไปถึงเลขกันมานี่
ค่ะ
อืม
มันมันฟังฟัง
หก ห้า มาแน่ค่ะ
เอาอีกแล้วเอาบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ชูนิ้วหนึ่งสอง